สวัสดีค่ะ หนึ่งค่ะกับ Healing Time by Me ค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการทำ PickAcard นะคะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปกับการ เตรียมงานช่วงตรุษจีนอยู่ช่วงหนึ่งคือหายไปเลย <laughs> ยุ่งมากจริงๆ แล้วก็ไม่ค่อยสบายด้วยอะค่ะ ตอนนี้ก็กลับมามีเรี่ยวแรงที่จะมาทำ PickAcard ต่อแล้ว กล้องมันจับโฟกัสได้ไหมอะแป๊บหนึ่งนะคะ คือเราแบบมีปัญหาการตั้งกล้องตลอดเวลาจริงๆ I'm sorry นะทุกคน เยอะ โอเค ก็ พอได้แหละเนาะ ก็เดี๋ยว วันนี้หนึ่งจะมาทำ PickAcard นะคะ หัวข้อที่ทำก็คือภาพรวมเดือนกุมภาพันธ์ของคุณนะคะ จะมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวเรา มาเลือกไพ่กันดีกว่า เหมือนเดิมเลย วันนี้หนึ่งมีไพ่เลือกทั้งหมดสามกอง โดยที่กองที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น รูปลูกเต๋าอันนี้นะคะ ก็คือเป็นรูป ดอกไม้เห็นกันไหมเอ่ย ดอกไม้ ดอกไม้ โอเคเนาะโอเค อืม นี่นะคะ กองที่หนึ่งจะเป็นรูปดอกไม้อันนี้นะ ต่อมากองที่สองค่ะจะเป็นรูปแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลแล้วก็มีหนอนหนอนน้อยของเขา <laughs> ต่อมากองที่สามนะคะ จะเป็นรูปมงกุฎค่ะ เห็นไหมเอ่ย โอเค ก็เดี๋ยวหนึ่งให้เพื่อนๆทำสมาธิแล้วก็เลือกไพ่จากสัญลักษณ์ที่หนึ่งวางอะค่ะ หรืออาจจะเป็นกองไพ่ที่ดึงดูดสายตามากที่สุดเลยก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าคำทำนายของแต่ละกองจะเป็นยังไง มาดูกันว่าภาพรวมในเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์ของเราอะมันจะออกมาโอเคไหมมีคำแนะนำอะไรที่เราควรจะรู้และนำไปปรับใช้ในเดือนกุมภาพันธ์บ้างดีกว่า เนาะ อ่ะโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายแต่ละกองเลย เดี๋ยวถ้าใครยังเลือกไพ่ไม่ได้เดี๋ยวพอคลิปไว้แล้วมาเลือกไว้อีกทีก็ได้นะเดี๋ยวหนึ่งจะทำ time stamp ไว้ตรงข้างล่าง ตรงช่องแสดงความคิดเห็นข้างล่างของ YouTube อะค่ะ อืม โอเค มา เรามาดูกัน ขอเก็บกองที่สองกับสามก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูคำทำนายภาพรวมโดยสรุปของน้องดอกไม้อันนี้อีกทีนะว่าน้องดอกไม้ที่เราเลือกเนี่ยเขามีความหมายนะไม่ใช่ไม่มี <laughs> เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าไพ่ทาโร่อะโดยรวมแล้วเขาอยากบอกอะไร ภาพรวมในเดือนกุมภาพันธ์นะคะในเรื่องของการงานนะ อืมใบแรกคือ The Hierophant ค่ะ คุณหน้าคุณตากับไพ่ไหม <laughs> ใครเป็นแฟนดาบพิฆาตอสูรบ้าง <laughs> ต่อมาใบที่สองนะคะ เป็นไพ่ Strength นะคะ อันนี้จะเป็นเรื่อง การเงิน ความรักของคนที่เลือกกองที่หนึ่งก็คือ The Chariot ค่ะ เขาสารภาพว่าเราเลือกกองนี้ อยากจะปลูกดอกไม้ในหัวใจ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ในเรื่องของการงานในเดือนกุมภาพันธ์ของคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เป็นเดือนที่ตัวของเราอะค่ะ อาจจะต้องไปเป็นที่ปรึกษาหรือไปให้ความช่วยเหลือหรือเป็นที่พึ่งพากับคนรอบข้างค่อนข้างแบบเยอะเลยอะค่ะ บางคนอาจจะมีการไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ไปอบรมไปสัมมนา หรือว่าแบบไปโรงเรียนคอร์สที่เราสนใจอะค่ะ เพื่อเพิ่มแบบความรู้เพิ่มประสบการณ์ให้เรา ให้ระวังความจุกจิกแล้วความรอบคอบที่มันแบบอาจจะมากเกินไปเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เราแบบเสียโอกาสบางอย่างไปอย่างน่าเสียดาย คือคนเรารอบคอบมันเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหม แต่ถ้ามันเหมือนแบบรอบคอบจนถึงขั้นแบบคิดนู่นคิดนี่คิดจุกคิดจิกคิดย้ำคิดย้ำทำอะไรพวกเนี้ยค่ะ มันอาจจะทำให้เราเหมือนแบบอ้าวกว่าจะตัดสินใจอีกทีโอกาสที่มันเข้ามามันก็จากเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาอยากให้คนที่เลือกกองที่หนึ่งระวังหน่อยในเดือนของเดือนนี้ค่ะ แล้วก็ การงานนะคะ โดยรวมมันจะมีความก้าวหน้านะ มีคนให้การ support ให้การช่วยเหลือ แล้วก็ให้การสนับสนุนเรา ใครที่มีการสอบการแข่งขันนะคะ มีโอกาสสำเร็จสูงมากเลย โอ้ดีจังเลยกองนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันที่การเงินในเดือนกุมภาพันธ์กันเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง ในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้ตัวของคุณนะคะ อาจจะแบบเหนื่อยในการทำงานเพื่อหาเงินหน่อย คือมันจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะ แต่มันก็เป็นการเงินที่มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาจาก น้ำพักน้ำแรงการทำงานของตัวเรามากกว่า การที่เราจะแบบหวังไปเสี่ยงโชค ลอตเตอรี่อะไรใดๆก็แล้วแต่อ่ะ แล้วก็ คนที่กองที่หนึ่งอะค่ะ คุณมีโอกาสจะได้ของล้ำค่า อาจจะทั้งเกิดมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นของที่มันเกิดจากการที่ตัวเราอ่ะซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเราเองก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นคนซื้อมาให้ด้วยความแบบเสน่หาติดใจหรือว่า ด้วยความแบบอยากจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจริญสัมพันธไมตรี มันดูเหมือนเป็นการเป็นการทูตเลย เหมือนแบบเป็นของขวัญด้วยความแบบเฮ้ยเขาชอบเราเขารู้สึกดีกับเราแล้วเขาก็ให้เราอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่วาเลนไทน์ปีนี้ทุกคนรอลุ้นค่ะของขวัญก้อนใหญ่ว่ามันจะเป็นอะไร หรือบางคนถ้ายังไม่มีใครมาจีบไม่มีใครมาชอบก็อาจจะเป็นแบบเออฉันได้เงินมาฉันซื้อของขวัญให้ตัวเองก็ได้ปรนเปรอตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เดือนนี้มันเลยจะทำให้ตัวคุณนะคะมีการใช้เงินค่อนข้างเยอะไปในเรื่องการแต่งตัวการสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดีหรือว่าการปรนเปรอตัวเองให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเราสวยเรารวยเราเลือกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการใช้เงินค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะให้ระวังตรงเรื่องนี้ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งเดือนนี้ความรักของคนมีคู่ค่ะ คุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน เพราะว่าอาจจะมายุ่งกับการทำงานหาเงินหรือว่าการเรียนของคุณนะคะ มันสองใบนี้เลยอ่ะมันจะเป็น feel ของการที่เราวุ่นวายทุ่มเทกับงานกับการเรียนซะส่วนใหญ่อะเนาะกับการที่แบบ โฟกัสในเรื่องการงานการเงินอะมันก็เลยอาจจะทำให้เราไม่ค่อยได้ไปโฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ เราก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแสดงความรักความใส่ใจให้กับอีกฝ่ายสักเท่าไหร่อะค่ะ หรือบางคนอาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้ที่ต้องแบบ ติดต่อกันทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าต้องไปมาหาสู่กัน ที่มันแบบมีการเดินทางมาเดินทางไกลอะค่ะ ไม่ใช่แบบ สามป้ายรถเมล์ถึงอะไรประมาณอย่างนั้นอะมันจะไม่ใช่ feel feel เนี้ยส่วนคนโสดนะคะมีโอกาสที่ได้เจอคนเข้ามาช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาให้เราแล้วก็เกิดการพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปค่ะ ยินดีด้วยนะคะวาเลนไทน์ปีนี้ขอให้ทุกคนมีคู่ควงและ happy ดีดากัน เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่ oracle กันดีกว่าเนาะ Your wish is granted. ว้าวไพ่ดีนะ น่ารักมากเลยเห็นไหม What you ask for is coming true. ใครอธิษฐานอะไรไว้นะคะ สิ่งนั้นกำลังจะเดินทางมาคุณแล้วค่ะในเดือนกุมภาพันธ์ สิ่งที่คุณต้องการ จะได้รับ เขาเรียกว่าอะไรอะ คำอธิษฐานมันจะเป็นจริงอะเนาะเออ อีกใบหนึ่งนะคะ Let's go. As you surrender the need to control, your relaxed energy rapidly attract your desire นี่นะคะ หนึ่งมองว่า บางสิ่งบางอย่างอะค่ะในเดือนนี้ของคนที่เลือกกองที่หนึ่งอะคุณอาจจะต้องมีการยอมรับบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไปต่อไม่ได้แล้ว เราต้องปลดปล่อยสิ่งเก่าๆหรือว่าสิ่งที่เรา เหมือนเหนี่ยวรั้งไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับเราอะค่ะ เพื่อที่เราจะได้สามารถเปิดรับพลังงานใหม่ๆ เปิดรับเรื่องราวใหม่ๆ เปิดรับความรักใหม่ๆ แม้กระทั่งเป็นเรื่องแบบการงานใหม่ๆ โชคดีใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับว่า ชีวิตของเราอะค่ะ มันเหมือนเราเป็นห้องห้องหนึ่งอะเนาะที่มันอาจจะมีสิ่งของมากมายในห้องห้องเนี้ย บางสิ่งมันก็ใช้ไม่ได้อีกแล้วอะแต่เราก็ยังคงเก็บไว้โดยที่เราไม่เคยเคลียร์ทำความสะอาดอะไพ่เขาก็เลยอยากแนะนำว่าเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่เราควรจะมาเคลียร์กับตัวเอง แล้วก็ clean ห้องหรือว่า clean ใจของเรานิดนึงว่ามีสิ่งไหนที่เราควรจะปล่อยมันไปไหมแล้วเมื่อไรก็ตามที่เรารู้ว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยเราไม่ควรเก็บมันไว้อีกแล้วอะค่ะ แล้วเราสามารถที่จะปลดปล่อย สิ่งที่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับเรา ไม่ว่ามันจะแบบในทางไหนก็ตามอะสามารถที่จะปลดปล่อยออกไปได้แล้วอะเราจะสามารถดึงดูดสิ่งที่เราต้องการหรือว่ารอคอยอะเข้ามาหาเราได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนอะเหมือนปลดล็อกหรือว่าปลดปล่อยสิ่งที่มัน stuck หรือว่าดึงรั้งเราไว้ ที่ทำให้เราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อะค่ะ กันได้ทุกคนเลยนะ มาอย่างที่เราบอกนะ เดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมกันว่า เดือนกุมภาพันธ์ของคนที่เลือกกองที่หนึ่งเป็นยังไง ก็คือน้องดอกไม้อันนี้นะ กระถางดอกไม้เนี่ย หนึ่งมองว่าภาพรวมเดือนกุมภาพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะเป็นพลังงานของ feel แบบความสดชื่น เออ มันเหมือนกับเฮ้ยเราจะมีความสุขนะ เราจะเริ่มมีความเจริญเติบโต เราจะมีการมองเห็นผลลัพธ์หรือว่าผลกำไรในสิ่งที่เราได้มีการลงทุนลงแรงไปอะค่ะ เหมือนเราเราปลูกต้นไม้อะแล้วมันก็แบบเอ้า ออกดอกแล้วอะสิ่งที่เราแบบพรวนดินใส่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่เราอยากจะกลับมาดูแลใส่ใจสนใจในตัวเองอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งตัวการแต่งหน้าการทำให้ตัวเราแบบดูดีอะให้เราแบบมีความสดใสให้เรามีความเปล่งประกายอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะมีการแบบไปท่องเที่ยวหรือว่าพาตัวเองอะไปอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสิ่งที่มันทำให้เรามีความสุขกายสุขใจอะมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งมองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีคนให้คนรอบข้างก็จะคอยให้ความช่วยเหลือและสนับสนุน support เราอะ เป็นเดือนที่ดีมากๆอีกหนึ่งเดือนของคนที่เลือกกองที่หนึ่งเลยค่ะก็ขอให้ทุกๆคนที่เลือกกองนี้มีความสุขมีเรื่องราวดีๆเข้ามาแล้วก็มีพลังงานที่ดีกันนะคะอย่าลืมนะขอให้คุณปลดปล่อยสิ่งที่มัน stuck และดึงรั้งคุณไว้อยู่และทำให้คุณไม่สามารถก้าวไปเพื่อไปเจอสิ่งที่ดีและพลังงานใหม่ที่ดีต่อไป นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาฟังและมาติดตามกันเดี๋ยวหนึ่งขอไปทำนายคนที่เลือกกองที่สองต่อเลยนะคะ ขอเก็บไพ่ก่อน สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็คือน้องแอปเปิลอันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูความหมายของแอปเปิลกันตอนจบเป็นภาพรวม กัน สำหรับ การงานของคนที่เลือกกองที่สองนะอืม ไพ่ใบแรกนะคะการงานก็คือเป็นไพ่ Devil ค่ะ ต่อมาไพ่ใบที่สอง การงานแล้วก็ต้องการเงินเนาะเป็นไพ่ The Wheel of Fortune ว้าวเยี่ยมอยู่นะ แล้วก็โอ้ความรัก The Empress ค่ะ ตาแดวตาแดวคือไม่มีกระดิ่งไงเห็นช่องอื่นเขามีกระดิ่งกัน <laughs> ไม่มีกระดิ่ง กอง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 ได้ไหม มากองที่สองอะค่ะการงานอะของคน ของคุณนะคะเป็นช่วงที่ตัวคุณอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยเรามีไฟมี passion มีพลังที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อแบบความสำเร็จ ในสิ่งที่เราแบบมุ่งหวังตั้งเป้าไว้อะคือมันมีไฟถึงขั้นแบบบางคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเข้าใจป่ะที่แบบมันจดจ่อมากหมดหมดจนถึงขั้นหมกมุ่นน่ะแล้วมันสร้างความหงุดหงิดใจให้เราได้ได้เลยนะสำหรับบางคนที่แบบ เหมือนต้องการทำให้มันแบบสำเร็จแล้วเราก็มุมุมุงานจนเราไม่มีเวลาพักผ่อนจนมันทำให้ร่างกายเราแบบ มันอ่อนล้ามันเลยอาจจะสร้างความหงุดหงิดให้กับเราได้อะค่ะซึ่งช่วงนี้การมีไฟการมีแรงที่อยากจะทำสิ่งต่างๆให้มันสำเร็จได้อย่างที่ใจเราต้องการอะเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ให้ระวังไอ้ความที่แบบบางทีอยากจะให้มันสำเร็จโดยไวๆแล้วมันอาจจะทำให้เราไม่รอบคอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไพ่ก็เลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่การที่คุณมีไฟมีเรี่ยวมีแรงมีพลังที่อยากจะทำอยากจะสรรสร้างสิ่งใหม่ๆเป็นสิ่งที่ดีอะแต่ไม่ว่าอะไรอะอย่าให้สิ่งนั้นอะมันมากระตุ้นเรามากเกินไปจนมันกลายเป็นอารมณ์อะค่ะจนเหมือนกับว่าเฮ้ยจากสิ่งที่กำลังดีๆพออะไรที่มันมากเกินไปเนาะมันก็เป็นอารมณ์โกรธอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์พาลกับคนรอบข้างหรือแม้แต่กับตัวเองได้อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากให้ระวังในเรื่องการงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะตัวคุณจะมีเงินเข้ามานะใครที่กำลังลงทุนไป จะได้รับกำไรกลับมาแล้วแต่ว่าไพ่ก็อยากจะเตือนว่าให้คุณนะคะระวังเรื่องการใช้เงินไปกับ อะไรก็แล้วแต่อะที่เราไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจเหมือนเราไม่สามารถแบบไปกำหนดควบคุมมันได้อะแล้วก็ระวังอย่าใช้เงินไปแบบอย่าโลภแบบไม่มีเหตุผลเช่นแบบยังไงอะเช่นแบบเราบางคนอาจจะมีการทุ่มเงินไปกับการใช้เงินในอนาคตที่เรายังไม่ได้อะแต่เราคิดว่าเฮ้ยเอาก้อนก้อนที่จะมาเนี่ยใช้ไปก่อนโปะไปก่อนเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราต้องได้รับกลับมาเยอะๆต่อไปในอนาคตอะ สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ถ้าเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้เงินจากจากสิ่งที่เราไม่มีความรู้จากความโลภที่มันมากเกินไปแล้วมันไม่มีเหตุผลนะคะมันจะทำให้เราเสียเงินก้อนไปได้อย่างแบบอาจจะไม่ได้กลับคืนมาเลยด้วยซ้ำอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ การเงินของคนที่เลือกกองที่สองอะส่วนใหญ่อะค่ะภาพรวมมันจะเป็นมันจะเป็นการเงินที่เราได้รับจากความรู้ที่เรามีจากประสบการณ์ของเราหรือว่าบางคนที่ทำพวกอสังหาริมทรัพย์อะค่ะก็จะอาจจะขายที่ได้ได้ค่าเช่าได้ค่าที่ดินใครที่เป็นนายหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดือนนี้อาจจะแบบเป็นเดือนที่เฮ้ยเราได้ผลตอบแทนที่ดีอย่างที่เราตั้งเป้าไว้ค่ะอืมดีจังเลย ส่วน ความรักของคนที่เลือกกองที่สองเนาะความรักคนที่มีคู่ความรักของคุณก็คู่ของคุณเหมือนกับเป็นความรักที่ดีอะค่ะเขาเรียกว่าอะไรอะมีการให้การดูแลกันการเอาใจใส่กันความรักก็มีแบบการพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่อีกขั้นที่มันมีความแบบมั่นคงบางคู่ก็อาจจะมีข่าวดีเช่นมีการมั่นหมายมีการขอแต่งงานหรือคนที่แบบ ที่แต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคู่รักของคุณนะคะเขาก็แบบให้ความรักให้ความใส่ใจทั้งตัวคุณแล้วก็ครอบครัวดีบางคนที่อยากมีลูกก็จะได้เป็นคุณแม่ด้วยนะคะแล้วก็ คนโสดช่วงนี้เดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์แล้วก็จะมีคนมาให้ความสนใจมาอกเอาใจอะค่ะ ก็เป็นช่วงที่แบบชีวิตดีๆขอให้วาเลนไทน์นี้ไม่เงียบเหงาและแฮปปี้เบิกบานกับการที่สวยเลือกได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ Oracle กันดีกว่านะ Get some exercise as your body become stronger you begin to feel stronger in a way นี่ไงเห็นไหมแบบมันจะเป็น feel แบบเฮ้ยเราจะรู้สึกมี passion มีแรงมีพลัง ก็เป็นไปได้ว่าบางคนที่ไม่เอาไปลงกับงาน แล้วก็จะแบบไปออกกำลังกายเป็นการเผาผลาญร่างกายเผาผลาญพลังที่มันรู้สึกแบบอยู่มันก็มีไฟมากขึ้นจนล้นจนมันแทบจะทะลักอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำนะเหมือนว่าถ้าใครรู้สึกว่า เรามีพลังมีความพุ่งพล่านมีเหมือนกับเรี่ยวแรงมากอะค่ะเราอยากจะไป burn ออกโดยที่แบบถ้ามันไม่สามารถ burn กับงานเราได้หมดก็ไปออกกำลังกายค่ะเป็นการสร้างทั้งสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็สร้างหุ่นที่ดีสร้างความสดชื่นแจ่มใส การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะจริงๆ ช่วงนี้เราเราออกกำลังกายไม่ได้เราหดหู่มาก <laughs> คือขาหนึ่งเจ็บอะ เราแบบข้อเท้าแบบมัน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 ติดเชื้อมันเป็นหนองมันทำให้เราแบบเราวิ่งไม่ได้อะเราก็เลยแบบออกกำลังกายได้ไม่ไม่ได้อย่างที่เราคิดอะมันก็เลยเป็นเดือนที่เราแบบ เราแอบแบบ <laughs> แอบเศร้านิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ได้ได้ออกกำลังกายในอย่างที่เราเคยออกเคยเคยชินเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ ใครที่มีแรงอยาก ไปออกกำลังกายอยากไปฟิตเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีค่ะอืม แล้วก็อีกใบหนึ่งนี่ไงเห็นไหม Marriage ที่เราบอก เดี๋ยวก่อนกลับมาอ่านก่อน <laughs> The Fairy join you in celebrating wedding bliss โอเคก็คืออย่างที่บอกค่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่ความรักของเราดีเบ่งบานมีข่าวดีมีสิ่งที่เข้ามาให้เราได้เบิกบานอะไรอย่างเงี้ยคนที่รอคอยข่าวดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักหรืออะไรก็แล้วแต่หนึ่งมองว่ามันเป็นแบบความจอยฟูมันจะมีความปีติความแบบสนุกสนานเบิกบานความที่เราแบบ happy อ่ะเออกับกับสิ่งต่างๆที่มันจะเข้ามาแล้วก็คนรอบข้างเขาก็ มีความแบบยินดีไปกับเราพร้อมที่จะ celebrate ไปกับเราด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นเดือนที่ดีอีกหนึ่งเดือนของคนที่เดือนที่สองโอ้ยดีจังเลยชอบพลังงานดี <laughs> เวลาเปิดไพ่แล้วมันเจอแต่เรื่องดีๆแบบ เรารู้สึกดีจริงๆนะกับทุกๆกองเลยแหละอืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันสรุปภาพรวมว่าน้องแอปเปิลที่มีน้องหนอนน้อยเจาะอยู่เนี่ยมันหมายถึงอะไรกันเนาะ ภาพรวมหนึ่งกุมภาพันธ์ของคุณที่กองที่สองนะคะหนึ่งมองว่าตัวคุณจะมีพลังงานของการที่แบบตัวเราอะค่ะสามารถ มองเห็นปัญหาบางอย่างใน ชีวิตของเราในโครงการที่เราทำอยู่หรืออาจจะเป็นแบบ การที่เราอยากจะแบบลุกขึ้นมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิตประจำวันนิสัยความเคยชินเดิมๆบางอย่างที่มันแบบอาจจะเป็นไปในทางลบ ที่เราเคยชินอะให้มันแบบเป็นไปในทางที่ดีขึ้น เช่น อย่างที่หนึ่งบอกอะเนาะ เราบางคนอาจจะแบบมีสุขภาพร่างกายที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยดีแล้วเราก็เฮ้ยอยากมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นว่ะอยากมีความกระตือรือร้นอยากมีซิกแพคอยากอะไรก็แล้วแต่เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วเราต้องหันกลับมาใส่ใจดูแลในเรื่องการกินการออกกำลังกายมากขึ้นอ่ะมันเหมือนเป็นช่วงที่เราต้องการแก้ไขสิ่งที่ มันไม่ดีที่เรามีอะค่ะหรือสิ่งที่มันเข้ามาที่เราเจออะให้มันดีขึ้นอะเพื่อไม่ให้สิ่งที่มันเป็นปัญหาเหล่านี้มันแบบบานปลายขยายใหญ่โตอ่ะเหมือนเราต้องการควบคุมจัดการ อีหนอนตัวเนี้ยเนาะตัดไปให้มันแบบจบแล้วก็สามารถกินแอปเปิลที่มีอยู่อย่างสวยงามได้อย่าง happy ดีดาต่อไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นเดือนที่เรามองว่ามันจะเป็นเดือนที่ เรากลับมาใช้เวลากับตัวเองเพื่อทบทวนความต้องการกับตัวเองและสร้างความสุขความสบายใจสร้างพลังสร้าง passion เพื่อไปเพื่อที่จะพาตัวเราไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการได้อีกหนึ่งเดือนนะคะเป็นเดือนที่ดีสำหรับทุกคนเลยค่ะ ก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ มีช่วงเวลาดีๆเข้ามามีผู้คนดีๆเข้ามาแล้วก็มีความรักดีๆเข้ามาขอบคุณมากที่เข้ามาฟังและติดตามกันเนาะก็เดี๋ยวหนึ่งขอไปทำนายคนเลือกกองที่สามต่อเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาฟังและติดตามกันเนอะ ต่อมาคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ก็คือน้องมงกุฎอันนี้เนาะเห็นไหมมงกุฎโอเค มงกุฎอืม เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่กันว่าไพ่ทาโร่อยากจะบอกอะไรกับเราคนที่เลือกคนที่สามในเรื่องของการงานไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่ The Magician ค่ะใบที่สองก็เป็น The High Priestess ค่ะ อันนี้เป็นการเงินเนาะแล้วก็ความรักก็คือไพ่ The Lover นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะการงานของคุณนะคะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ คุณมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆหรือว่าอยากที่จะทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะ คือเรารู้สึกว่าเราอะค่อนข้างมีความกระตือรือร้นกับข้อมูลข่าวสารในช่วงเนี้ยแล้วก็เป็นช่วงที่เรา อยากแบบ จะออกไปพบปะผู้คนออกไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค้นคว้าหาประสบการณ์ใหม่ๆไปเจอผู้คนกลุ่มใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะเดือนนี้หนึ่งมองว่าตัวคุณนะคะอาจจะมีการเข้าสังคมเพื่อแบบไปเจอคนใหม่ๆกลุ่มเพื่อนใหม่ๆหรือว่าเป็นการสร้าง connection น่ะเพื่อให้งานงานของเรามันมีประโยชน์ต่อไปในแบบภายภาคหน้าเนาะคนที่ทำงานอยู่อะค่ะโครงการต่างๆการเรียนต่างๆอะมันสามารถประสบความสำเร็จและรุ่ล่วงไปได้ด้วยดีนะปัญหาที่เข้ามาเราก็สามารถจัดการจนมันแบบผ่านพ้นไปได้ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราอยากให้ระวังหน่อยในเรื่องการงานแล้วก็การเรียนนะคะคือคุณอะอาจจะเป็นช่วงที่แบบมีความกระตือรือร้นมากอะแล้วมันทำให้ตัวคุณในเดือนนี้อาจจะเผลอแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีความคิดไวทำไวแล้วก็ตัดสินใจไว มันก็เลยอาจจะทำให้เราอะค่ะ เกิดความผิดพลาดได้จากการที่เราไม่รอบคอบมากพอตามมาได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนาะ การเงินอะมันอาจจะเป็นช่วงที่เราเรียกว่าอะไรอะเราก็ไม่ได้ขัดสนอะไรอะเหมือนเราได้เงินมาง่ายๆ เงินมาเรื่อยๆ เหมือนทำงานไปเงินก็มาเรียนไปเงินก็มาตามที่เราเคยได้อะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่อยากให้อยากให้เราระวังสำหรับคนที่เลือกกองที่สามก็คือ เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่เราใช้เงินเพราะอารมณ์ค่อนข้างเยอะค่ะ เช่นแบบ บางคนรู้สึกเบื่อก็ไม่รู้จะทำอะไรอะช้อปปิ้งแล้วกัน อีกวันหนึ่งเฮ้ยมีความสุขอ่ะ happy จังเลยอ่ะทำไงดี ซื้อของสิเนาะเออก็ซื้อของ มาอีกวันหนึ่งเครียดอ่ะเครียดจังเลยทำยังไงดี ช้อปปิ้งเลย ก็กดออนไลน์ ทั้ง Shopee เอ่ยทั้ง Lazada เอ่ยใช่ไหมทุกอย่างเท่าที่จะนี้ได้ มันก็เลยเป็น feel เหมือนกับว่า เดือนนี้คุณจะเสียเงินไปกับการ ช้อปปิ้งบำบัดปะเขาเรียกไงเดี๋ยว <laughs> พูดเหมือนดูดี <laughs> ก็คือให้ระวังอารมณ์ที่แบบเกิดขึ้นมาแล้วเราไม่รู้จะแก้เครียดยังไงสุดท้ายเราเลือกที่จะใช้เงินแบบการซื้อของที่เราอาจจะไม่ได้ต้องการจริงๆอะค่ะ อันนี้สิ่งที่ไพ่อยากให้เราระวังเรื่องการใช้เงินของเราในเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะคนที่เลือกกองที่สามอะค่ะ เดือนนี้ของคุณเลเวอร์อะก็คิดดูแล้วกันนะอะฮะอะฮะคือตัวคุณมีโอกาสได้แบบไปพบเจอคนที่ถูกใจ แล้วก็มันมีการพัฒนาความสัมพันธ์แบบไปในทางที่ดีด้วย หรือบางคนอ่ะอาจจะแบบฮอตมากค่ะ มีคนเข้ามาให้เราเลือก ให้เราต้องแบบตัดสินใจมี choice เข้ามามากมาย จนบางทีเราก็แบบอาจจะเกิดความรักซ้อนขึ้นได้โดยที่ทั้งเราตั้งใจบ้างไม่ได้ตั้งใจบ้างรู้บ้างไม่รู้ตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เหมือนกันเนาะก็ให้ระวังตรงนี้คนที่ มี ครอบครัวหรือมีคู่รักอยู่แล้วอะค่ะ ตรงนี้ด้วยนะคะหนึ่งหมายถึงรวมถึงแบบไอ้เรื่องรักซ้อนอะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแบบว่าคนโสดหรืออะไร แต่ว่าถ้ากรณีที่เราไม่มีตัวเลือกอะไรเข้ามาค่ะ ความรักก็เป็นไปด้วยดีค่ะ แล้วก็คู่รักมีการเอาใจใส่กันและกันดี มีการซื้อของขวัญของฝากมาให้ ก็คิดว่าเทศกาลความรักนี้ก็คงจะหวานแหวว happy ดีดา เหมือนกองอื่นๆเช่นกัน เออ ดีจังเลยอ่ะทำไมเดือนนี้เปิดภาพรวมมาแล้วความรักมันแบบดูดีกันทุกกองเลยอ่ะ จริงๆนะ ส่วนใหญ่ถึงจะบอกว่ากองนี้จะมีในแง่ของเรื่องอาจจะมีมือที่สามโดยตั้งใจไม่ตั้งใจหรือรักซ้อนขึ้นมาบ้าง แต่ก็ ไม่ต้องไปโฟกัสมัน <laughs> เป็นหมอดูเน้นแบบโฟกัสในสิ่งที่ดี ถ้าเราโฟกัสสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีมันก็จะเข้ามาหาเราค่ะ เป็นการสะกดจิตตัวเองเบาๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายเพิ่มเติมกันดีกว่าเนาะ ไพ่ Autumn นะคะ In the fall season everything comes together and you live wonderful harvest of abundance ว้าวนะ ก็คือสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปอะค่ะหนึ่งมองว่าเนี่ยคุณจะได้รับมันกลับมา อย่างคนที่ได้มีการทำงาน ได้มีการลงทุนได้มีการทำอะไรเขาแต่ค่ะช่วงที่เราอ่ะจะเห็นดอกเห็นผลนะเห็นความก้าวหน้า เห็นมันเกิดเป็นรูปเป็นร่างอ่ะเพราะว่าเหมือน autumn มันเป็นช่วงที่เราเก็บเวลเก็บ เก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะ ใช่ไหมมันก็เลยเป็นช่วงที่หนึ่งเนาะว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆอ่ะจากการที่เราได้ลงแรง ไปอ่ะในเรื่องเช่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เราอาจจะแบบไปจีบใครมุ่งมั่นจีบเขาไม่เคยนอกใจจริงจังจริงใจทุ่มเทเขาก็อาจจะเห็นเห็นความแบบเห็นความรักที่เรามีต่อเขาแล้วก็แบบโอเค ตอบตกลงมีการพัฒนาความสัมพันธ์ในทางที่ดีก็เป็นไปได้ อย่างบางคนเนี้ยค่ะ เราทำงานทำโปรเจกต์มาจนมันเหมือนกับว่าจะจบแล้วจะจบแล้ว แล้วในที่สุดอาจารย์ก็เห็นถึงผลความมุ่งมั่นมานะของเราแล้วก็ให้จบให้ผ่านแล้วก็มีการก้าวผ่านไปทาง chapter ต่อไปอะไรอย่างเงี้ย อีกใบหนึ่งนะคะ Your desire is within reach. Have faith as everything is working in your favor นี่ก็คือ สิ่งที่เราปรารถนาค่ะ ที่เราเคยพยายามลงทุนลงแรงไปทั้งหมดอ่ะ มันเราเห็นไหมที่บอกอ่ะ เรา สามารถ ไขว่คว้ามันได้แล้วนะ ที่เราเคยคิดว่ามันจะทำได้สำเร็จไหม เราจะทำมันได้ไหม เราจะ สามารถพิชิตใจเขาได้ไหม เราจะทำโปรเจกต์นี้จบไหม เราจะเรียนได้สำเร็จอย่างที่เราต้องการไหม หรืออะไรแล้วแต่ที่เราได้ลงทุนลงแรงแล้วเราก็พยายามมุ่งมั่นมานะ ใช้ความพยายาม และก็อดทนรอคอยมันนะคะ ตอนนี้ผลที่ ผลลัพธ์อะค่ะ มันกำลังเบ่งบาน แล้วก็ให้เราอะค่ะ ไปคว้าไปเด็ดไปเชยชม เป็นแบบเดือนที่สิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจทำจะให้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการแน่นอน จริงๆหนึ่งรู้สึกว่าคนที่เลือกกองเนี้ยมันมีพลังงานบางอย่างที่ใครคนเลือกกองที่หนึ่งนะ เพราะว่านั้นเขาก็เหมือนกับว่าเป็นการลงแรงบางอย่างปลูกต้นไม้เนาะแล้วก็ได้มา ส่วนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูลูกเต๋ากันดีกว่า ว่าลูกเต๋าอ่ะอยาก สรุปภาพรวมของเราว่ายังไง ในเดือนโอ๊ยขอโทษค่ะ ขอโทษ อ่ะต่อขอโทษค่ะ ในเดือนนี้ค่ะ ภาพรวมของเดือนกุมภาพันธ์คนที่กองที่สามอะค่ะที่บอกว่า ตัวคุณนะคะจะมีพลังงานของการที่เราได้มีการเก็บเกี่ยวได้รับชัยชนะเห็นไหม ทำออชั่ม ได้รับความสำเร็จอะได้รับการยอมรับมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะได้แสดงฝีมือแล้วก็ได้แสดงความเป็นผู้นำออกมาเพราะว่ามงกุฎอะมันก็คือความแบบเป็นคราเป็นคิงเป็นควีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราจะรู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองมั่นใจในศักยภาพและความสามารถของเราแล้วก็เราจะเกิดความคิดสร้างสรรค์มันเป็นเดือนที่เรามีการอัปเกรดหรือว่า up level <laughs> ในเรื่องสิ่งต่างๆอะค่ะเช่นเรื่องการงานเรื่องการศึกษาการหาความรู้แต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเดือนนี้เราก็อาจจะมีการใช้เงินไปค่อนข้างเยอะกับสิ่งต่างรอบตัวหรือว่าการใช้จ่ายเพื่อ งานสังคมเพื่อตัวเองเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเดือนที่ สิ่งที่เราลงทุนลงแรงไปเราจะได้รับชัยชนะที่เราต้องการจริงๆค่ะก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีอีกหนึ่งเดือนเนาะของคนที่เลือกกองที่สาม ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาฟังและเข้ามาติดตามกันมาเป็นเพื่อนกันเนาะก็ ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่มีเรื่องราวดีๆมีช่วงเวลาดีๆมีความรักที่ดีการงานและความสุขความสำเร็จที่คุณตั้งใจเลยนะคะและอย่าลืมนะขอให้มีสุขภาพร่างกายที่ดีรอดพ้นจากโควิดกันไปได้อีกหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนและตลอดทั้งปีเลยเนาะโอเคเลยขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังและติดตามกันอีกครั้งนะคะขอบคุณจริงๆนะอืมไปแล้วนะคะอ๋อลืมบอกอีกทีเดือนนี้เป็นเดือนเกิดเรานะ อย่าลืมมา Happy Birthday เราบ้าง <laughs> โอเคค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย